นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังพูดถึงเรื่องของมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นมาตรการที่ต้องแก้ไขแล้วครับ เพราะว่าหนักอกหนักใจพี่น้องประชาชนจริงๆ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอกว่าพอใจกับการแก้ไขปัญหาหมอกควันจากไฟป่าและก็ฝุ่นละออง PM 2.5 ทำให้ทั่วประเทศนั้นลดน้อยลง 16% ด้วยกันครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือขณะนี้ก็เจอปัญหาหมอกควันข้ามแดนแล้วครับ ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประสานกับประเทศเพื่อนบ้านขอความร่วมมือลดปัญหาดังกล่าวครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปติดตามการดำเนินงานรับมือและบริหารจัดการสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าสกพ.กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมถึงการเฝ้าระมัดระวังไฟป่าตามนโยบายรัฐบาลครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ปีนี้อาจจะหนักโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ เพราะว่ามีฝุ่นควันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่สำหรับในประเทศผลการบูรณาการของทุกหน่วยงานทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมอุทยาน กรมป่าไม้ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงอุตสาหกรรม อันนี้ช่วยกันจริงจัง รวมถึงทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรื่องของการเผาและไฟป่า รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ก็ทำให้ค่าฝุ่นลดน้อยลงอย่างมากนะฮะ รวมทั้งประเทศใน 16% แต่ว่าบางพื้นที่ลดลงกว่า 20% หลังจากนี้อีก 60 วันถือว่าเป็น 60 วันอันตราย เพราะว่ามีแนวโน้มที่ฝุ่นจะมากครับ ก็มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระมัดระวังพร้อมกับดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนครับ
ในช่วง 60 วันต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็น ทางท่านปลัดบอกว่าเป็น 60 วันอันตรายนะคะ คือฝุ่นควันจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เพราะว่าฝนที่มีอยู่เนี่ยก็ จะไม่มาแล้วมันจะซาลง แล้วจะมาอีกที่ช่วงพฤษภานะคะฝนก็เป็นตัวช่วยเรื่องของฝุ่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีการให้ความรู้ แล้วก็บอกข้อระมัดระวังตัวต่างๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องช่วยดูด้วยในเรื่องของ บุคคลที่จะเจอเรื่องความเสี่ยงเยอะตามแนวชายแดน ว่าจะต้องมีอุปกรณ์พวกแมสพวกอะไรที่จะสนับสนุนช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้ก็ทุกหน่วยงานก็ รับผิดชอบดูเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับจากกิจกรรมท้องถิ่นร่วมใจเอามือเอาใจเพื่อเจียงใหม่บ้านเฮาถูกไหม
ก็คิดว่า
ใช้เสียงนี้ไหม
น่าจะไปได้อยู่นะครับ
นะครับโดยปล่อยขบวนรถออกไปทำความสะอาดตามพื้นที่ต่างๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในเขตเทศบาลตำบลสุเทพจำนวน 10 เส้นทางนะครับโดยมีท่านผู้แทนจากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่รวมทั้งนักเรียนและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมโครงการ พร้อมกันนี้นายศิวกร บัวป้องท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านก็นำเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสุเทพทำความสะอาดกวาดล้างถนนบริเวณด้านหน้าสนามกีฬาเทศบาลตำบลสุเทพเพื่อพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามมีการฉีดน้ำลดฝุ่นละออง PM ที่สะสมในอากาศเนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่มีฝุ่นอยู่แล้วก็ทำให้สภาพอากาศนั้นดีขึ้นนั่นเองครับช่วยกันร่วมใจนะ
ครับ อ่า